Ballboko สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งเรื่องโครงการคนละครึ่งนะครับ ในส่วนของรายละเอียดผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก่อนที่จะไปฟังกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับรายละเอียดของคนละครึ่งเฟส2ในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมไม่ได้พูดถึงจุดนี้ไปนะครับสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จากคนละครึ่งเฟสแรก ที่เคยได้ เงินเพิ่มเข้าบัญชีนะครับ เดือนละ 500 บาท 3 เดือนนะครับ ตั้งแต่ ตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวารวม 1,500 บาทนะครับสำหรับเฟสแรกนะครับ ล่าสุดนะครับครม.มีมติออกมานะครับ ก็คือ ในคนละครึ่งเฟส2ก็จะได้รับเงินอีกเช่นกันนะครับ ก็คือในระยะเวลา 3 เดือนนะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีในเดือน มกรากุมภาแล้วก็มีนานะครับ รวมเป็น 1,500 บาท เหมือนกับ ที่เคยได้ในช่วงของคนละครึ่งเฟสแรกนะครับสำหรับข้อมูลวันนี้ก็เอามาเพิ่มเติมให้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม Ballboko ไว้นะครับ มีข่าวมีข้อมูลอะไรอัปเดต ผมจะรีบเอามาอัปเดตให้ฟังนะครับ วันนี้สวัสดีครับ